ครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนี้ก็ แวะกินไอติมต่อครับซเวนเซ่นเดี๋ยวดูซเวนเซ่นนะมีอะไรบ้าง
Coffee มอคค่าอัลมอนด์
อันนี้อะไรนะอันนี้
อันนั้นช็อกโกแลตซันเดย์
อะไรอ่ะ
ลิงลิง
เดี๋ยวไปดูข้างในก็ได้ ดูโบรชัวร์ข้างใน ไป
นะ
ครับซเวนเซ่น นะซเวนเซ่น
ไหนดิ
นี่ไง นี่ก็ได้โต๊ะใหญ่เลย ฮะ นั่งเลย ให้ มากินซเวนเซ่นในพม่านะครับ เดี๋ยวดูรสชาติเป็นไง ตกลงเหมือนไม่ได้อยู่พม่าเหมือนไม่อยู่ไทยอะนะเนี่ยมีให้กินทุกอย่าง
เลือกกินละ
มีให้กินทุกอย่าง
ไข่
โอเคก็เดี๋ยว
หรือว่าเราต้องไปสั่งที่ตรงนู้น
รอเมนูไม่มีเหรอไม่มีเมนูเหรอ รอเมนูก่อน
ไม่มีมารับออเดอร์หรอ
นี่ไงนี่ไง
มา
เมนูมา ขนาดแบบฟอร์มยังเหมือนแบบฟอร์มไทยเนี่ย อันนี้ สั่งอาหารนะโอ้ยอันนี้น่ากินว่ะ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ซูเปอร์
สตรอเบอรี่7,000จ้ะ
7,500
นี่
เออนี่ไม่ใช่อันนี้7,000
3
ลองดูไงมันมีจุ่มด้วย
จริงๆนะพอบอก7,500 7,000โอ้ย7เองแต่จริงๆตีเป็นไทยก็100 กว่าบาทแล้วมึง
เนี่ย7,000ซื้อ
140 บาท
ไอสตรอเบอรี่ได้โล 6อะ ถ้าคิดอย่างนั้นอะนะ
เดี๋ยวดู
นี่ไงนี่
อันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นอะไรอ่ะ
Ultimate Sundae
อาร์ติเบตซันเดย์
อันนี้น่าจะแพง
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีไม่บอกราคานี่
ผลไม้ล้วน
นี่
นี่ป่ะนี่
ใช่
เท่าไหร่6,300เอง6,300ไอ้นี่แพงกว่าอีกสตรอเบอรี่
เอออันนี้น่าสนใจนะโอละ
นี่อะไร 5,000
5,400เท่ากันแหละเท่ากับเมื่อกี้แหละ ดาร์กช็อกโกแลต
อันนี้กลุ่มช็อกโกแลตหมดเลย
นี่ไงที่เราดูเมื่อกี้ อันเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่ 5,400อันนี้เท่าไหร่
ผมเอาอันนี้แหละ
อันนี้ก็5,400
กินสตรอเบอรี่อ่ะพี่
ผมอยากกินไอ้นี่ว่ะ
ผมไม่ ไอ้นี่เท่าไหร่สตรอเบอรี่
ชอบกินสตรอเบอรี่ อันนี้ดีกว่าหรืออันนี้ไม่
เอาอันนี้
โอเค ธงชัยอะไรป่ะ
ไม่อยากกินแล้ว
ธงชัยไม่เอา โอเคเดี๋ยวสั่งออเดอร์
ผมส่งซิกไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะสั่งอันนี้ครับ เป็นสตรอเบอรี่ อะไรวะ
อันนี้วัน
overload
นี่ฮะเชอรี่
คืออะไรนะ
เชอรี่
เชอรี่เชอรี่
เชอรี่
โอเค
โอเคอันเนี้ย
อันนี้เบิ้มสั่งอันนี้ครับอันนี้ผมสตรอเบอรี่นี่ของผมช็อกโกแลตนี่ของเบิ้ม โอเค หน้าตาก็
หน้าตาก็ตามท้องเรื่อง
โอเคแต่หน้าตาจัดไม่สวยเหมือนเมืองไทยเนอะ เมืองไทยมันทำสวยกว่ามันแยกชั้นอะไรแตกต่างสวยกว่านี่มัน ไม่ค่อยแยกชั้นเท่าไหร่
มันรวมๆไง
ในลูกนี่เท่มากเลยอ่ะ
เออ
มันทำไมเชื่อยัง
ไม่ มันจัดไม่สวยไงในรูปมันจะเป็นก้อนก้อนก้อนถูกป่ะแยกชั้น โอเคเดี๋ยว เรามากินดูว่าเป็นยังไง
ไม่มีหญิงใดมากระดิก
รสชาติอร่อยครับ ไอติมเขามันแล้วเหนียว
อืม
กำลังไลฟ์อยู่
อ๋อ ทำไมมันแข็งเงี้ย
ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ฟินมาก
ผมรู้สึกว่า
ๆอร่อย
มันเละเร็วอ่ะ
มันไม่ยังเหนียวอยู่นะว่าไอติมมันหนึบดี
แต่อร่อยดี จะเป็นกว่านี้ถ้าได้กินกับสาวใช่ไหมพี่ เฮ้ยอัดอยู่เหรอ ตัดออกนะเดี๋ยวไปลงในคลิปเดี๋ยวมี
แต่ที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
ตัดออกตัดออกห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม
อร่อย แก้วนี้ 7,000 จานครับ140 บาท ไม่ถึงนะตอนนี้ก็น่าจะเหลือ 130 บาท
ไม่ถึง 130
เป็นไรอ่ะแข็ง
ไม่แข็ง
ช็อกโกแลตเด็ก 13,671 จาน
ได้มา
<laughs> คัดอันนี้ตอนตัดออกใช่ไหม
มองแต่หน้า
<laughs> ดูสาวเพลินนะ <laughs> ฉากนี้ตัดออกนะครับ
ไม่ใช่หรอกเขาแค่เล่นตลกเฉย
อิ่มป่ะ อิ่มไหม
อิ่มครับ
แน่นท้องเลย
มาอิ่มตรงนี้แหละครับ
โอ้
เมื่อกี้ว่าจะกินยำต่อไม่กินแล้วครับกินไม่ไหวแล้ว โอ้ลอตเตอเรียนี่ที่นี่รู้สึกจะ full option นะเนี่ยเบอร์เกอร์อะไรครบเลยเว้ย
อ่ะก็โอเค
ครับเรียบร้อย มีที่ไหน
อันนี้ก็
ไปไหม
การกินอาหารของเราก็ สิ้นสุดแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยซเวนเซ่น ดูซเวนเซ่นนะ ซเวนเซ่น ไอติมอร่อยแล้ว ถือว่าโอเค
ไหนผมไม่ได้กินมานานนะ
ถือว่าเราไม่ได้กินมานานเลยก็รู้สึกว่า อร่อยมากฟินเลย ก็ วันนี้ก็คงน่าจะ กลับแล้ว เดี๋ยวก็คงจะ ลงไปข้างล่างนะครับ นี่ก็ เราออกมานอกห้าง Junction แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้ว นะ ครับก็เดี๋ยว เราจะมารอขึ้นรถเมล์นะครับ ขึ้นสาย 4เหมือนเดิม นี่ตรงป้ายหน้าห้าง Junction นะออกจากห้าง Junction ละ ฝั่งตรงข้ามห้าง Junction จะเป็นโบสถ์นะโบสถ์คริสต์นะสวยงามดี อันนี้ คนก็รอขึ้นรถเมล์กันนะครับนี่ป้ายรถเมล์นะป้ายรถเมล์ของพม่าครับ แต่รถแท็กซี่ก็เยอะนะครับรถแท็กซี่จอดเป็นแถวเลย แท็กซี่ โอเค โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราก็รอขึ้นรถเมล์แล้วเราก็จะกลับเลยนะครับ